จากการประสานความร่วมมือกันหลายฝ่ายนะทำให้เรา พบกับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงได้เร็วมากในวันสองวันที่ผ่านมา ตามข้อมูลนะที่มีอยู่เนี่ยก็มีทั้งสองนะครับคือถ้าเป็นสถานพยาบาล ส่งมาเนี่ยจะต้องจะต้องมีการส่งตัวนะครับ ไม่งั้นก็ถือว่าผิดระเบียบวิธีการนะตามที่กฎหมายระหว่างประเทศกำหนดไว้นะครับ ได้มีการประสานงานกับทางสถานทูตขอให้ถือปฏิบัติตามมาตรการและวิธีการตามที่กำหนดไว้ในกฎอนามัยระหว่างประเทศนะแยกออกเป็นสองกรณีนะครับทราบแล้วก็โรงพยาบาลจะส่งมาเนี่ยก็คงส่งมาไม่ได้นะต้องมีการปรึกษา กับทางเราก่อนนะครับแต่ถ้าเจ้าตัวจะมาเองนะซึ่งอันนี้จากการสอบสวนโรคของเราเนี่ยนะสอบสวนในเชิงลึกเลยนะครับมาจนถึงอันนี้ก็ยังถือว่าผู้ผู้ป่วยไม่ได้ทราบนะว่าตัวเองเป็นเมอร์สนะครับเเราจะขอให้เพิ่มนะมาตรการที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะเพราะตามสถานการณ์นี่คงจะต้องมีการระมัดระวังรอบคอบในการรับผู้ป่วยเข้าสู่สถานพยาบาลครับ
ก็มาเจอที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งนึง แถวสุขุมวิทเขาเข้ามาตีหนึ่ง วันที่ยี่สิบสามเราต้องถามให้ได้ว่ามีใครที่สัมผัสโรคบ้างบนเครื่องบินรถแท็กซี่ด่านตรวจคนเข้าเมืองจำแนกได้ว่ามีผู้เสี่ยงสูงกี่คนผู้เสี่ยงต่ำกี่คนเพราะฉะนั้นโอกาสที่โรคจะเล็ดลอดออกมาข้างนอกเนี่ย เป็นไปได้น้อยมากหรือไม่ได้เลยพวกเราไม่ต้องตระหนกมากนะครับ ขอเพียงตระหนักเอาไว้เท่านั้นเอง